ครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาร้านกาแฟเล็กๆนะครับ อยู่ที่ หาดบางเสร่นะครับ หมู่บ้านชาวประมงบางเสร่นะครับ วันนี้จะมาชิมกาแฟ ตอนนี้หมอหมีอยู่ที่ร้านกาแฟเล็กๆนะครับ อยู่ที่หาดบางเสร่นะครับ ชื่อว่า Coco Rodate' นะครับ บรรยากาศแบบ โอ้ร้านสุดยอดครับ เล็กๆนะครับ ดูรายการอาหารมีอะไรบ้างนะครับ เป็นร้านสไตล์ food truck เล็กๆนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านหลัง food truck เล็กๆนะครับ นี่นะครับ นี่พาคุณนายนะครับมา ทานกาแฟนะครับ Coco Rodante' นะครับร้านเล็กๆนะครับ อันนี้อะไรครับ
ยูสุ
อันนี้เป็น
ส้มยูสุโซดา
ยูสุโซดาครับยูสุโซดา นี่เป็นไอซ์เมริกาโน่ครับไอซ์เมริกาโน่ มาแล้วครับ ก็ เพิ่งเคยมาครับร้านนี้ ซึ่งบางเสร่ร้านกาแฟเล็กๆบรรยากาศดีๆกาแฟอร่อยก็มีเยอะครับแต่ร้านนี้มาครั้งแรกครับ มาเห็นบรรยากาศก็ชอบเลยครับแบบนี้ ทานกับกาแฟครับก็ต้องเค้กครับเค้ก เป็นไงบ้างครับร้านนี้รู้จักได้ไงที่รัก
รู้จักจากแอป <laughs> เขียนว่า
จากแอป รู้จักแอปนะครับ
คาเฟ่บางเสร่แล้วก็
อ่า
มาเลย
ถ้าเรา search ดูว่าคาเฟ่บางเสร่ร้านนี้ก็ติดหนึ่งใน
ติดอยู่ได้อยู่
ติดติดระดับต้นๆนะครับอ่า
โคโรเดนเต้ใช่ไหมคะ
ชื่อร้านกาแฟ Coco Rodante นะครับอ่า
นี่ไงสัญลักษณ์โคโค่
อ่าโคโค่นะครับ
อยู่คาเฟ่
ก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟที่สำหรับมานั่ง นั่งเล่นนั่งชิลๆนะครับไม่รีบร้อนนั่งฟังเสียงคลื่นนะครับเสียงคลื่น ไอซ์อเมริกาโน่ครับ ขมๆสดชื่น จืด นี่ จะลองเค้กครับเค้ก นี่เป็นเค้กมะพร้าวไหม
นี่ก็น่ากินอ่ะ
นี่ละ นี่ มะพร้าว หอม ชิมไหม
ชิมเอาวางไว้ก่อน วางไว้ก็ได้ ไม่ไม่ได้มาเอา
นี่เป็นน่าจะเป็นมะพร้าวครับหอมครับ
นี่ไงที่ช้อน จะเอา
แซ่บครับแซ่บ
เนี่ยให้เคี้ยวอ่ะ นะ ให้เคี้ยวแล้วก็ไปไอซ์บ้าน
เค้กอร่อยนะครับอ่าโดยเฉพาะเคี้ยวถูกถั่วนะครับถั่วที่โรยมานะครับ อ่าถั่วคั่วจะหอมมากเลย ถ่ายภาพนิ่งให้นะ ให้เราถ่ายได้ด้วย ถ้ามาหาดบางเสร่นะครับนึกถึงร้านกาแฟต้องที่ Coco Rodente' นะครับ บรรยากาศ สวยงามนะครับ กาแฟอร่อยนะครับ ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามดูคลิปจนจบนะครับหมออีหมีนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ช่วงหมอหมีหนีเที่ยวครับ ขอบคุณครับ